สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศีกุมธาตุลมนะคะ ข้ามภพข้ามชาติมาเจอกันค่ะ ใกล้จะหมดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้ว ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ คู่เนื้อคู่ข้ามภพข้ามชาติมาเจอกันแล้ว แล้วใหญ่ทำไม เกิดอะไรขึ้นนะ พบแล้วหรือยังไม่ได้พบหรือว่ายังไม่เกิดนะคะ หรือว่าเป็นเพราะ ผลของ ปัจจุบันกรรมนะคะ ทำให้คู่ที่ตามติดกันมา เออ เขาอยู่แห่งหนที่ใดนะคะ ราศีกุมธาตุลมค่ะ เออ นะ อันนี้ดาวตัวแทนของดาวพุธดาวอังคารนะคะ อ่า แล้วก็เป็นดาวตัวแทนของปุตตะนะคะ ข้างใน ลึกลงไปภายใต้เบื้องลึกของจิตใจนะคะ อืม การคิด การวางแผน นะ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ อยากได้อยากมีอยากเป็นอะไร ก็มีเหตุให้เปลี่ยนแปลง เป็นเรื่องของ บาปและบุญค่ะ อดทนข่มกั้น เออก็รวยนะคะ ปรารถนาความมั่งคั่งร่ำรวย รวยค่ะ การเงินค่ะ ในรอบ สิบสอง ปีต่อมาค่ะ การเงิน การเข้าไปเกี่ยวข้องกับอุปสรรคปัญหา ปัญหาอุปสรรคศัตรูคู่แข่งเป็นยาชูกำลัง ยังไม่เท่าตัวเองนะคะ แก้ไขได้ด้วยการงานอาชีพอยู่กับปัจจุบันกรรมนะความมั่นคงการเงินปรากฏค่ะในรอบ สิบสอง ปีค่ะ เป็นเศรษฐีค่ะ ได้ลาภ จากความคิด จากหุ้นส่วนฝ่ายตรงข้ามเพศตรงข้าม ความมั่นคง ความสุขนะคะ แต่ก็มีเหตุให้การเงินหมุนไปไม่หมุนกลับนะคะ ยืมเงินใครก็ไม่ได้ เขามายืมเงินเราแล้วเขาก็ไม่คืนเราค่ะ ตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่ ได้ลาภจับจ่ายใช้สอย หมุนกลับมา เป็นลูกจ้างเป็นบริวาร หรือไปเกี่ยวข้องกับ บริวารคนอ่อนวัยกว่าก็มีเหตุให้ได้พบกับ อุปสรรคนะคะ การเงินหมุนไปไม่หมุนกลับค่ะ อ่าเป็นเรื่องของอดีตชาตินะคะ เนื้อคู่บุญกันมาก่อนนะคู่บุญ หรือถ้าหยิบยืมกันนี้ก็คือเจ้าหนี้นะคะตามทวงหนี้ ตนเองค่ะเข้าเกี่ยวข้องกับมะ กรรมเก่าเรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ของตัวเราเองนะคะ ที่มีมามั่นคงผูกพันกันเหมือนครอบครัว ปัญหาจากอดีตชาติถึงปัจจุบันชาติมาแก้ไขให้ได้พบเจอในปัจจุบันไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะสิ้นสุดการรอคอยแก้ไขได้แล้ว นะในชาตินี้แหละค่ะ กรรมะนะคะ การกระทำด้วยค่ะ ปัจจุบันกรรม มีคนไม่ดีเข้ามาประสงค์ร้ายนะคะ ยังไม่เท่าตัวเราเองนะมีผลบุญทำกรรมเก่ามาแก้ไขค่ะ ขยายผลออกไป ในเรื่องการเงินค่ะ การจับจ่ายใช้สอยนะ ต้องสู้ค่ะ สู้ ภายใต้ความปรารถนาอยากได้ยังมีอยากเป็นของเราค่ะ อังคารครูท่านทักนะตัวเราค่ะกรรมอาชีพปัจจุบันกรรมอันนี้ก็ได้ ทำการงานที่เคยทำมาเก่าก่อนนะคะอดีตชาติก็ได้ทำงานรับราชการงานประจำงานนี้ก็ได้เดินทางโดยรถราการเดินทางนี้ก็ได้ พบกับความมั่นคงอันนี้ก็จะมีเกณฑ์มีรถสักคันของตนเองนะคะ กรรมะ ความมั่นคง ตนเองเข้าไปเกี่ยวข้อง กับการ มีลาภผลมีเหตุให้เปลี่ยนแปลงตั้งแต่เล็กแต่น้อยจนเติบใหญ่ดุมุทะลุดุดันนะคะ เป็นคนเก่ง แต่ความเก่งก็ต้องใช้ให้ทุกที่ทุกทางทุกคน อันนี้ก็เสียรถไปสักคันให้กับ บริวารตามติดมาร่วมกัน ก่อหนี้สินรกรุงรังใช้จบสิ้นไปแล้วเราก็เดินหน้าต่อไปค่ะ ไม่มีเหตุบังเอิญนะคู่พบเจอเจอเคยร่วมใช้ชีวิตมาแต่ชาติปางก่อนพอมาเจอเจอกันอีกครั้งเหมือนคุ้นเคยก็มาร่วม ใช้หนี้สินร่วมกัน ได้แล้วนะคะความมั่นคงนั้นก็เกิด เหตุการณ์ ได้แก้ไขปัญหาร่วมกันนะก็ห่างกันไปเดินทางชีวิตต่อไปค่ะ แม้นว่าเจ้าสิเกิดเป็นหยังบ่เคยคิดสังย้อนหักคนหู สิเคียงข้าง ให้ได้หูหัวใจ คงเดิม อันนี้ก็มีคนไม่ดีประสงค์ร้ายเข้ามา ช่วงชิงนะคะในสิ่งที่ เราชาวกุมมีค่ะ คนรักเก่าค่ะ เออนี่แหละคนรักเก่า ไปแล้วค่ะ ดุมุทะลุดุดันได้ดีนอกถิ่นเกิดนะเดินทาง ไปได้ดีนอกถิ่นเกิดนะคะ กรรมะปัจจุบันกรรมการลงมือทำนะ มีเกณฑ์ เปลี่ยนแปลงนะคะล้มลุกคลุกคลานไปต่อสู้ชีวิตค่ะ ไปพบกับ อุปสรรคปัญหาต่อไปค่ะ ย้ายถิ่นฐานแล้วค่ะ ต้องสู้ค่ะขยันหาเงินค่ะ งานต่างต่างชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นค่ะขยันหาเงินช่ำชองชำนาญนะ เป็นผู้มีพลังขยันค่ะ งานคอมพิวเตอร์งานอยู่เบื้องหลังค่ะโชคดีจากความขยันนี้มีความรักก็ไม่เปิดเผยนะคะ เป็นความรักระหว่างชายหญิงหญิงชายหญิงหญิงชายชาย ก็คือความรักนะคะ ลันลาไปแล้วค่ะ ในแต่ละวันก็ได้เดินทางเริ่มต้นใหม่ไปใช้ชีวิตณต่างที่ต่างถิ่นนะคะก็ได้ทำการงานอยู่เบื้องหลังงานสมัยคิดใหม่คนชอบแต่งตัว ทำอะไรตามใจฉันนะคะ อันนี้ก็นะเดือดร้อนตนเองนะคะหมดเปลืองการเงินไปกับเสื้อผ้าหน้าผมค่ะสิ้นเปลืองค่ะ คนอ่อนวัยกว่าค่ะ คนรักเก่าของชาวกุมเป็นคนอ่อนวัยค่ะ ก็คล่องว่องไวกระฉับกระเฉงนะคะกินเดิมสังสรรค์หนังหันสาร่าเริงใช้ชีวิตท่องเที่ยวไปวันๆนะคะ เดือดร้อนตนเองก็เดือดร้อนกับคนที่คุ้นเคยค่ะ ชีวิตลงตัวค่ะสมดุลลงตัว กับการไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมากมายชีวิตอิสระนะคะ อันนี้ ก็ได้พบกับ สตรี แม่แม่นารีอุปถัมภ์การงานอาชีพนี้ก็ลงตัว มีคนอยู่เคียงข้างเกื้อกูลค่ะมีคู่แล้วค่ะ เดินทางโยกย้าย เพื่อนเก่าที่คุ้นเคยของชาวกุมภ์นะคะ ในวันนี้เราเจอกันแล้ว ยังบ่แคล้วจำต้องจากลาไปแล้วค่ะ ปัจจุบันกรรมนะรักอิสระ ชอบท่องเที่ยวเดินทางค่ะ ใช้ชีวิต อิสระสิ้นเปลืองกับสินค้าฟุ่มเฟือยค่ะ ต้องสู้ขยันค่ะ ไปมีคู่ที่ไม่ผูกมัดนะคะไม่เปิดเผยค่ะ ก็เพียงลงตัวอยู่เคียงข้างการงานกันค่ะ เขานี่ขยันหาค่ะ คนรักใหม่ค่ะ คนรักใหม่นี่ก็ความประมาทคือหนทางของความตายนะคะความตายก็คือความเศร้า ความประมาทนะคะ ต้องอยู่กับปัจจุบันแล้วค่ะอันนี้อยู่กับอดีตค่ะ คนรักใหม่นี้เป็นผู้มีประสบการณ์ความรักนะผิดหวังในความรักการแต่งงานมา การตัดสินใจครั้งสำคัญต้องพึ่งตนเองอัตหิอัตโนนาโถ ความเข้มแข็งจะปรากฏได้ก็ต้อง พึ่งตนเองค่ะ กว่าจะเป็นเศรษฐีหนักเหน็ดเหนื่อยยากค่ะ ได้มาจากการต่อสู้ พึ่งพาตนเองได้ค่ะ ก็ยังคงประมาทอีกต่อไปนะคะ คนหวั่นไหวค่ะ กับการใช้ชีวิตเข้มแข็งค่ะ ความเข้มแข็งนะคะจะนำพาให้การเงินของเขาเนี่ย เกิดความมั่นคงของชีวิตอันนี้ก็ประมาทแล้วประมาทอีกซ้ำซากค่ะ ความประมาทคือหนทางของความเศร้าในเรื่องราวความรักและในเรื่องราวของการเงินค่ะ เริ่มต้นใหม่เสมอค่ะปาฏิหาริย์จะปรากฏ คิดลงมือทำนะ ลงทุนการเปลี่ยนแปลง จบสิ่งเก่าเริ่มต้นสิ่งใหม่หาลาภผลการเงินนะคะ เกี่ยวข้องกับการเงินค่ะ การเงินที่หาจากนะงานออนไลน์งานทางไกลงานผ่านโซเชียลมีเดียนะคะ เป็นนักการค้าหมุนการเงิน การพนันขันต่อนะคะนะ ชาว กุมภ์นะกับคนรักใหม่ อดทนข่มกั้นนะคะเป็นบริวารกันค่ะ อยากได้อยากมีอยากเป็นอยากได้ลาภนะลาภการเงินนี้ผูกพันกันค่ะ ทางนี้ก็มี ปัญหาการหมุนการเงินนะคะ เริ่มต้น ใหม่ได้เสมอนะคะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะ ทั้งคู่ค่ะ มีเรื่องบุญ บารมีเกี่ยวข้องผูกพันกันค่ะ ผูกพันกันเหมือนครอบครัวนะอันนี้จะว่าเป็นคนรักเก่าคนรักใหม่บางครั้งก็มาในรูปของเพื่อนนะคะพี่น้อง นะคะ ญาติมิตรสหายค่ะ ไม่ใช่ความหมายของสามีภรรยาเท่านั้นนะคะ ในวันนี้เราเจอกันแล้ว เจอกันแล้วค่ะ มาแก้ไขค่ะ อันนี้เป็นนักเสี่ยงโชคค่ะ มิตรนะคะเพื่อนบ้านเพื่อนใกล้ชิดสนิทกันเหมือนญาตินะคะ ไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะที่วนเวียนมาเจอกันนี้ เจอกันมาแล้วค่ะ ทุกโศกเศร้าเคราะห์หนักจบมาลายหายไปนะคะฟื้นคืนชีพค่ะล้มร้อยครั้งลุกให้มากกว่าร้อยหนึ่งครั้งนะคะ ล้มเจ็ดครั้งลุกให้มากกว่าแปดครั้งค่ะ เคราะห์ทุกโศกเศร้าร่วมกัน กับคู่ กับเพื่อน เป็นเรื่องราวของราหูค่ะอสุรินราหู ตนเองเกี่ยวข้องกับ เพื่อนใกล้ชิดสนิทกันเหมือนญาตินะคะมีสิ่งลี้ลับเร้นลับผูกพันกันเหนียวแน่นนะเป็นเรื่องราวของเจ้าหนี้ลูกหนี้เจ้ากรรมนายเวรค่ะ มาผูกพันเกี่ยวข้องกันค่ะ เพื่อแก้ไข อย่าให้ใครมาเอาเปรียบหรือเราอย่าเสียเปรียบใครนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมา เริ่มต้นก็จบทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตามกาลเวลานะคะไม่มีอะไรที่อยู่แล้วมั่นมั่นคง สักวันเราก็ต้องจากเป็นจากกันหรือจากตายนะคะมาเจอเจอกันเพื่อแก้ไขปัญหาความอยากนะคะ ความอยาก ได้อยากมีอยากเป็นนะคะ ราหูความลุ่มหลงค่ะ ถ้ามุ่งขยายผลไปกับการงาน เพื่อนใกล้ชิดสนิทกันเหมือนญาติขยายผลการงานออกไปค่ะ ร่วมกันงานงานรับราชการ งานนี้มั่นคงเป็นข้าราชการที่ จะทำไปจนแก่จนเฒ่านะคะ คนรักเก่าเจ้าคล่องว่องไวค่ะขยายผลงาน ออกไป The Empress จักรพรรดินีขึ้นบัลลังก์นะคะ เป็นคุณหญิงคุณนายคุณชายภายภาคหน้าก็ได้ มีพรหมวิหารธรรมนะคะวางเฉยอุเบกขาบ้าง ทุกสิ่งเกิดขึ้นมา เพื่อลดความเร่าร้อนสันติสุขจะมาเยือนก็ต้องวางเฉยอุเบกขาบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องปล่อยวางนะคะ มีภาระที่ต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่บุตรหลานบริวารต่อไปค่ะ ไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะ คนเรา มีกรรมร่วมกันค่ะ เจ้าหนี้ลูกหนี้ค่ะ แม้นว่าเจ้าสิเกิดเป็นหยังบ่เคยคิดสั่งย้อนนักคนหู สิเคียงข้างให้ได้หูหัวใจคนเดิมนะ ความสุขสงบจะมาเยือนนะคะความมั่นคงกับครอบครัววางเฉยอุเบกขาได้ความสุขสงบก็มาเยือน ของแถมค่ะ คนรักเก่านะคะ ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปแล้วนะคะได้ลาภ จาก งานที่ปิดจ็อบงานอยู่เบื้องหลังนะคะ พบคู่ก็มีไวมากกว่า คนรักใหม่นะกัดไม่ปล่อยค่ะ นะการงาน ที่ได้ ลงทุน งานออนไลน์งานต่างถิ่นงานผ่านสื่อช่วยโซเชียลมีเดียงานนี้ไม่ปล่อยให้หลุดมือค่ะ แนวโน้มความน่าจะเป็นไปได้นะคะนะ ลด ลดความเร่าร้อน รุ่มร้อนลงได้ก็ด้วย การเริ่มต้นใหม่ค่ะ แก้ไขได้ด้วยปัจจุบันกรรมนะคะ นะ ราหูนะคะเกี่ยวข้องกับญาติมิตรสนิทกันเหมือนญาติค่ะ การงานการสังคมแวดล้อมด้วยคนแปลกหน้าแปลกถิ่นนะนักเหน็ดเหนื่อยเดี๋ยวมันก็ผ่านไปทุกสิ่งเป็นเรื่องชั่วคราวนะคะ ทำให้เรา ถ้าจะห่างไกลจากคนใจร้ายคนใจผีก็คือเราต้อง เรียนรู้ที่จะอโหสิกรรมนะคะ แก้ไขในปัจจุบันชาตินะคะ ข้ามภพข้ามชาติมาเจอกันไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะมาร่วมกัน แก้ไขมาในรูปแบบของเพื่อนใกล้ชิดสนิทกันเหมือนญาติ การงานการสังคมความมั่นคงผูกพันด้วยการกระทำในปัจจุบันกรรมด้วยค่ะ ไปเกี่ยวข้องกับ ผลประโยชน์การเงินรายได้มีปัญหา ร่วม ใช้ร่วมแก้ปัญหาร่วมกัน เดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ Fluidity สิ่งเก่าๆไหลออกสู่แม่น้ำค่ะ สายน้ำไม่มีวันหวนคืน Charity ใจบุญสุนทานนะคะ เป็นคนใจดีใจบุญค่ะ Harmony เอียงหูฟังเอื้อเพื่อนบ้านนะกลมเกลียวปรองดองรักเพื่อนบ้าน เหมือนดังรักตนเอง ข้ามภพข้ามชาติมาเจอกัน ไม่ใช่เหตุบังเอิญค่ะ เพื่อมาแก้ไขปัญหาในปัจจุบันชาติ ถ้าแก้ไขได้ก็คลายหายเศร้าทุกหมอง มิตรภาพก็ยังคงอยู่นะคะ มาเพื่อ จากกันไม่ว่าจะเป็นหรือจะตาย นั่นนี้ก็ขยายผล การงานการเปลี่ยนแปลง ได้ลาภผล จากการงาน เป็นลูกจ้างอยู่ก็ มีความมั่นคง ได้ลาภยั่งยืนค่ะ โชคดีนะคะ ในวันนี้เราเจอกันแล้ว ยังบ่แคล้วจำต้องจากลา